สวัสดีนะคะ เพื่อนๆที่น่ารักนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Random of Love นะคะ EP ที่ 12 แล้ว ในหัวข้อ Topic นะคะ ที่ว่าใครกันนะคะที่เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะ หลังจากที่น้ำแบบ ดึงฟันแล้วไปทำคลิปพิอาการล่าสุดนะคะ น้ำก็รู้สึกว่าน้ำจะแถมให้อีก 1 คลิปไปเลยนะคะ วันนี้เนาะ ก็คือ Random of Love นะคะ โอเค ขอไปดูนะคะ พลังงานกันเลย ของคนนะคะที่ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ เขาคือใครคะ ขอดูพลังงานค่ะ ของคนที่ เอาคนที่มาเจอแรนดอมนี้นะคะ ออกจากหัวไม่ได้เลย ลักษณะพลังงานของเขาเป็นเช่นไรนะคะ ไปดูกัน วันนี้มีเพลงสากลด้วยนะ ว้าว เหมือนเขาคนนี้จะไม่โสดเลยนะคะ เพราะว่าเก้าเหรียญกลับหัวเนาะ เหมือนเขาไม่โสด ว้าว เขาเป็นคนที่แบบ อาจจะรู้จักกับคุณอยู่แล้วนะคะ เป็นคนเก่าๆในความสัมพันธ์อีกแล้วค่ะ 6ถ้วยก็คือคนรักเก่าเพื่อนเก่าคนคุยเก่านะคะ อาจจะเป็นแฟนเก่าก็ได้ คนเก่าๆที่เคยแบบรู้จักกันนะคะ และ ในตอนเนี้ยเขาดูเหมือนจะไม่โสดนะคะ คนที่เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เนาะ โอเค ว้าว แล้วเขาเป็นราชาดาบนะคะ ผู้ที่เย็นชา ดูนิ่งๆนะคะ ดูไม่ค่อยสนใจ เหมือนไม่แคร์คุณนะคะ ลักษณะของเขาเนี่ย เขาอาจจะดูนิ่งกับคุณมากๆนะคะ แต่ในความนิ่งนั้นนะคะ คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย เขาคนนี้นะคะ ลักษณะเนี่ย น้ำรู้สึกว่าตัวเขาอาจจะ มีความแบบ ละมุนละไมหน้าตาดีอยู่นะคะ อาจจะมีความเป็นเด็กกว่าคุณก็ได้นะ คนคนนี้นะคะ ถ้าเขาไม่เด็กกว่าก็อาจจะมีอายุที่มากกว่า เป็นไปได้สองแง่ หรืออาจจะอายุไล่เลี่ยกันนะคะ แต่ว่าลักษณะนิสัยเขาจะเป็นคนที่ชอบเอาอกเอาใจนะคะ เป็นคนน่ารัก เป็นคนที่แบบชอบอ้อนนะคะ มีนิสัยของความเป็นเด็กน่ารัก เป็น <laughs> เหมือนคนธาตุน้ำ ธาตุลม แล้วก็มีธาตุดินนะคะ ที่เด่นๆเนาะ ทีนี้น้ำขอดูหน่อยนะคะว่า ทำไมเขาถึงเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ นิดนึงนะคะ เพราะเขายังรักและรู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะ คนคนนี้ เขามีความที่รู้สึกพิเศษถึงคุณเสมอนะคะ นี่ไงอาจจะเคยมีประเด็นกันมาก่อน ซึ่งเขาเองก็ไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากหัวเขาได้เหมือนกันนะคะ คนคนนี้ นี่ไงอาจจะเกิดเรื่องบางอย่างขึ้นกับความสัมพันธ์เนาะระหว่างคุณกับเขานะคะมี The Tower อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนของความสัมพันธ์นี้นะคะที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันบางคนเนี่ย ทะเลาะกันแล้วก็แยกจากกันแต่บางคนเนี่ย ถ้าไม่ได้มีการทะเลาะก็จะเป็นการเงียบหายกันไปเลยนะคะมีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะใต้สำรับ Two of Cups นะคะ เหตุผลที่เขาเอาคุณออกจากใจไม่ได้เนี่ยเพราะเขานะคะ มีความรู้สึกว่า เขารู้สึกพิเศษกับคุณประหลาดนะคะราวกับว่าหาเหตุผลไม่ได้เลยนะคะว่าทำไม เขาเลยมีความคิดที่ว่าคุณเป็นโซเมทเขาหรือเปล่าทำไมเขาถึงสลัดคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะมันเหมือนเป็นความที่เขาแบบ คิดในเรื่องคุณประมาณนั้นเนาะโอเคทีนี้นะคะ EP นี้จะยาวนิดนึงตรงที่ว่ามีข้อความนะคะขอดูข้อความจากเขาหน่อย ข้อความจากเขานะคะเขาอยากบอกอะไรคุณ โอเค เดี๋ยวนะเขาบอกนะคะว่า ใช้ตัวช่วยแป๊บหนึ่ง เวลาตอนนี้ค่ะยังไม่เหมาะสมกับ ความสัมพันธ์นี้นะคะเขาอาจจะยังทำอะไรไม่ได้เลยในเวลานี้ แล้วเขาก็บอกนะคะว่าเขาจากไปเมื่อเขาเห็นว่าคุณอยู่กับใครบางคนนะคะ เขาหวังว่าเขาจะปฏิบัติต่อคุณดีขึ้น และตอนนี้เขาบอกว่าเขายุ่งมากๆนะคะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย อาจจะชีวิตของเขาอาจจะยุ่งมากๆก็ได้ ทีนี้นะคะน้ำขอไปดูหน่อยว่า The Romance เนาะจะ guideline ยังไงคะในความสัมพันธ์นี้1ใบ ความสัมพันธ์นี้นะคะมาตาม แรงอธิษฐานอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ก็ของเขานะคะที่พยายามอธิษฐานให้ความสัมพันธ์เนี้ยสามารถเกิดขึ้นจริงนะคะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอยากได้รับความโรแมนติกในความสัมพันธ์นี้นะคะด้วยพลังบวก การอยู่นิ่งๆนะคะน้ำแนะนำว่าสำหรับความสัมพันธ์นี้เนาะ สถานการณ์ตอนนี้ค่ะมันกำลังจะดีขึ้นแต่คุณจะต้องเป็นฝ่ายที่อยู่นิ่งให้ได้นะคะ ต้องไม่ทำอะไรเลยพยายามนะคะแบบ โฟกัสที่ตัวเองเดี๋ยวเขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณเองนะคะ โอเคทีนี้เนาะขอเพลงสากลนะคะให้กับความสัมพันธ์นี้หน่อยค่ะ ถ้าเขาพูดกับคุณผ่านเพลงได้เขาจะพูดผ่านเพลงไหน I'm Your นะคะ ของคุณเจสัน โอเค ทีนี้เนาะ เพลงไทยเพลงหนึ่งนะคะ <laughs> จัดเต็มนะคะ EP นี้ เพลงไทยเพลงหนึ่งค่ะ แพ้ความอ่อนแอนะคะ ของซิลลี่ฟู ก็จะประมาณนี้เนาะ ลักษณะของคนที่เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ วันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะ บ๊ายบาย